เราค่อยดึงขึ้นไม่ตู้
ครับผม นี่ คุณแม่อย่างเนาะ
สมผาน
มีแผลเบาหวานนะครับเนาะ
แผลเบาหวาน
หลังจากกินแฮปปี้วันครับผ่านไปแผลก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ครับมาครับคุณแม่หนูแจงนะครับปฐมสายอสมดีเด่น ของตำบลบ้านเชียงนะครับมาติดตามครับผม เป็นจังไดคุณแม่ แผล
แม่ชื่อหยังอ่ะ
ชื่อตวน
เว้าแห้งๆนะ
ชื่อตวน
อันนามสกุลหยังแม่
นามสกุลบึงจันทร์
อยู่บ้านใดน้อ
วัดเสียง
บ้านเชียงเป็นเบาหวานโดนไปนี่
ได้ปีแล้วต้นเนี่ย
เป็นเบาหวานได้ปีนึงแล้ว
อันตัดอันบ่ตัดตีนนะเป็นเบาหวานหลายๆปีแล้ว
เออ
10 ปีแล้ว
แล้วมาเป็นแผลตัดไปตัดนิ้วนี่โดนปานใด
อืม อืม สิได้ปีแล้วเนี่ยไง
ได้ปีติ
ปีได้ปี
แล้วอันแต่ก่อนมันเป็นแผลใหญ่เนาะ
อืม
แต่ก่อนเป็นแผลใหญ่
แผลใหญ่แล้วฝ้าตีนเขาขีด
กรีดลงมาฮอดพี่แต่นี่ฮอดพี่เลยแต่ก่อนเป็นแผลใหญ่แต่นี่ฮอดพี่
อืม อืม ขีด ขีดมันบาดเบิดแล้ว
ตอนนี้กินแฮปปี้วัน
แล้วบัดนี้มากินดันแฮปปี้วันแล้วมัน
แผลดีขึ้น
ตอน มันแผลดีขึ้น กินแฮปปี้วันแล้วก็กินยาหมอเฮาคู่กันเนาะ
อืม
แล้วก็แผลดีขึ้น บัดนี้อัน
ไปหาหมอหมอนัดอยู่
หมอนัดโดนปานใดน้ำตาลหลายปานใดเดี๋ยวนี้
แต่130
น้ำตาล130ก็ถือว่าปกติเนาะ
อืม
ถือว่าปกติแล้วน้ำตาล 130นี่ปกติแล้ว แล้วคุณแม่
รู้สึกว่าดีขึ้นบ่เนี่ย
รู้สึกว่าดีขึ้นหลายบ่เนี่ย
ก็ดีอยู่
ดีขึ้นนะ
แล้วมันบวมไปหาหมอมันบวมแล้วก็ไอ้เอายาเขายาไม่กินแล้วก็หยุดแล้วเด้
อืม
ครับ
ยาลดบวมหมอเพิ่นให้ยาลดบวม
อืม
กินคู่แฮปปี้วันนะ
กินคู่กันก็แฮปปี้วันเนาะ
อืม
ครับ
กินคู่กันก็แฮปปี้วัน
โอเคไหมพอละ